รวบพีมมือสาดน้ำซุปร้อนใส่แอนดริว แม่อยู่ร่ำไห้เผชิญหน้า ถามจ้องตาแบบนี้สำนึกผิดบ้างไหม ที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายรสิภาสัจวรรณหรือพีมอายุ 22 ปี พร้อมกับนายจคัตพลวชิรวรรณหรือโอชิอายุ 19 ปี ผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายนายแอนดริวอายุ 20 ปี นักศึกษาชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งมาสอบสวน โดยทั้งสองคนถูกจับกุมตามหมายจับของศาลจังหวัดธัญบุรี ฐานความผิดร่วมกันกรรโชกทรัพย์ และร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ ซึ่งเป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากสังคม เนื่องจากพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุถูกมองว่าโหดเหี้ยมและไร้สำนึก เมื่อเจ้าหน้าที่นำตัวพีมลงจากรถเพื่อพาเข้าสู่ห้องสอบสวน ทันทีที่แม่ของแอนดริวเห็นผู้ต้องหาเดินทาง เธอรีบพุ่งตัวเข้ามาหาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตา พร้อมตะโกนถามด้วยเสียงสั่นเครือว่า ทำแบบนี้กับลูกแม่ทำไม สำนึกผิดบ้างไหม ทว่าผู้ต้องหากลับไม่ได้ตอบอะไร เพียงแค่เงยหน้าขึ้นสบตาแม่ของผู้เสียหายด้วยสายตานิ่งเฉย ไม่มีแม้แต่คำขอโทษหรือแสดงท่าทีสำนึกผิดแต่อย่างใด สายตาของเขาที่จ้องกลับมานั้นทำให้หลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ถึงกับสะเทือนใจ หลังจากเหตุการณ์เผชิญหน้าระหว่างแม่ของแอนดริวกับทีม เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้ามากันตัวทั้งสองฝ่ายออกจากกัน โดยแม่ของแอนดริวอยู่ในสภาพที่อ่อนล้าอย่างเห็นได้ชัด เธอร้องไห้และโผล่เข้าสวมกอดญาติ ก่อนตัดสินใจเดินทางกลับบ้าน โดยมีเสียงสะอื้นตามหลัง ขณะที่ผู้ต้องหาถูกนำตัวเข้าสู่ห้องสอบสวนชั้นบนของโรงพัก จากการสืบสวนพบว่าก่อนเกิดเหตุ พีมมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนของแอนดริวมาก่อน โดยพีมพยายามตามหาคู่กรณีถึงที่พัก แต่เพื่อนของแอนดริวไม่ยอมเปิดประตูให้ เมื่อไม่พบเป้าหมาย พีมจึงลงมาที่ร้านอาหารด้านล่าง และพบกับแอนดริวที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่ ด้วยความที่แอนดริวเป็นเพื่อนสนิทของคู่กรณี พีมจึงเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับสตอรี่ที่แอนดริวเคยโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ซึ่งในตอนแรกดูเหมือนจะเป็นเพียงการพูดคุยปกติ แต่เหตุการณ์กลับบานปลายไปไกลกว่านั้น พีมเริ่มแสดงพฤติกรรมคุกคาม โดยใช้กรรไกรตัดผมของแอนดริว ก่อนที่จะเดินไปตักน้ำซุปร้อนๆ และสาดใส่ร่างของแอนดริวถึง 3 ครั้ง ทำให้เกิดแผลพุพองหลายจุดบนร่างกาย นอกจากนั้น พีมยังมีท่าทีคุกคามหนักขึ้น เขาพยายามเดินเข้าไปในครัวของร้านเพื่อหยิบมีด แต่โชคดีที่พนักงานร้านเข้ามาขวางไว้ทัน ในขณะที่แอนดริวถูกกระทำ เขาไม่กล้าตอบโต้ เพราะฝั่งของพีมมีกลุ่มเพื่อนอีกกว่า10 คนที่ยืนอยู่รอบๆ และบางคนยังถืออาวุธเป็นกรรไกรอีกด้วย พีมยังบังคับให้แอนดริวถอนวิชาเรียนที่เกี่ยวข้องกับคู่กรณี มิฉะนั้นจะต้องโดนทำร้ายร่างกายมากกว่านี้ นอกจากนี้ยังมีการข่มขู่ว่า หากเพื่อนของแอนดริวไม่ยอมลงมาจากห้องพัก จะมีการใช้กำลังกับแอนดริวต่อไป แต่ในที่สุดรุ่นพี่คนหนึ่งที่อยู่ในร้านเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้สถานการณ์ไม่รุนแรงไปมากกว่านี้ หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว แอนดริวได้รับบาดเจ็บสาหัส และต้องใช้ชีวิตอยู่ในความหวาดกลัว เขาไม่กล้าแม้แต่จะเดินทางไปโรงพยาบาล เพราะกลัวว่าจะถูกดักทำร้ายซ้ำ เขายังไม่กล้าบอกแม่ในทันที เพราะไม่อยากให้แม่ต้องเสียใจ เมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ชาวเน็ตจำนวนมากออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับแอนดริว พร้อมติดแฮชแท็ก #ทวงความยุติธรรมให้แอนดริว และแฮชแท็กพีมต้องรับโทษ มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า นี่อาจไม่ใช่ครั้งแรกที่พีมก่อเหตุลักษณะนี้ บางคนให้ข้อมูลว่าพีมเคยมีพฤติกรรมรุนแรงกับคนอื่นมาก่อน แต่ไม่มีใครกล้าแจ้งความ จากพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุและความรุนแรงของคดี พันตำรวจเอกกิติศักดิ์ มิตรศาสตร์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง ระบุว่าคดีนี้เข้าข่ายอาชญากรรมร้ายแรง ทางพนักงานสอบสวนจึงได้ยื่นขอหมายจับจากศาลจังหวัดธัญบุรี และสามารถจับกุมผู้ต้องหาทั้งสองได้ในวันเดียวกัน โดยนายรชิพาหรือพีมถูกจับกุมได้ที่คอนโดในอำเภอคลองหลวง ขณะที่นายชคัตพลหรือโอชิถูกจับที่หอพักย่านจรัญสนิทวงศ์ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้คัดค้านการประกันตัว เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีหรือไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน โดยในวันที่ 10 กุมภาพันธ์จะมีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรี ซึ่งหากศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าผู้ต้องหามีความผิดจริง อาจต้องโทษจำคุกสูงสุดถึง 10 ปี หลายฝ่ายต่างจับตามองคดีนี้อย่างใกล้ชิด เพราะถือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สะท้อนถึงความรุนแรงในสังคม โดยเฉพาะในหมู่เยาวชนและนักศึกษา หลายคนตั้งคำถามว่า อะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้คนบางกลุ่มกล้าก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้ สังคมควรมีมาตรการป้องกันอย่างไร นอกจากนี้ยังมีข้อเรียกร้องให้สถานศึกษา เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในการปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้อง และป้องกันไม่ให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบในอนาคต ท้ายที่สุดไม่ว่าโทษของพีมและโอชิจะออกมาเป็นอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นกับแอนดรูจะกลายเป็นบทเรียนสำคัญ และเป็นเสียงสะท้อนให้สังคมตระหนักถึงความรุนแรง ที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและกับใครก็ได้ โดยไม่มีการแบ่งแยก